เหรอลูก
สูจน์
อุ้ยปิ้น
ว่าการทำงานธรรมะนั้นเราจะได้ดอกไม้ที่เปลี่ยนไป
ขอบคุณนะจ๊ะปิ้นขอบคุณมากค่ะ
องค์ใด พระสัมพุทธขอบคุณนะลูก
ขอบคุณดอกไม้จากพี่เอสุภาชัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ทำให้ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับดอกบัวเดี๋ยวจะไปบูชาพระนะคะสาธุนะคะ
ขอบคุณนะคะ เหมือนเจ้าสาวไหมหรือเหมือนแม่เจ้าสาว
คุณเคยได้หรือเปล่า
อะ
คุณเคยได้หรือเปล่าดอกไม้ที่เป็นดอกบัวนี่หลังๆดิฉันก็ไม่ได้ดอกไม้แบบนี้ไม่พวงมาลัยก็ดอกบัวไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ตอนหลังได้ดอกดาวเรืองแล้วคุณ
เราเรื่องแล้วเหรออุ้ยเขาเห็นแจ้เป็นพิฆเนศเหรอ
เออ
เขาก็เห็นบูชาดอกดาวเรืองขอโทษค่ะ
ใครว่าปานธนพรไม่จิกกัด เป้านางอะจิกตีนี่ฉันอยากให้คุณเจอกับออฟปองศักดิ์จริงเลย
อุ้ยเจอกันหลังเวทีรับปากกันทุกวัน รับปากกันทุกวัน นี่ดีนะแค่แบบอันนี้ผ่าแล้วไง
อะไร
ผ่ามาหมดแล้วมันก็เลยเหมือนผู้หญิงนิดนึง
พูดไป
นึกออกไหม
มุสาเราอะ
โอ้ยันฮีนั่นคือชีวิต
อะไรนะ
ยันฮีคือชีวิตคุณหมอคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป ใช่ไหมใช่ไหมสมัยนี้เป็นงี้ไหม
เออใช่
เครื่องมือที่ทันสมัยนั่นเป็นจิตใจสดใสเสรี เสียงเครื่องมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปจะได้มี
จะได้มี
ยัง
จะได้มี
ความภาคภูมิใจที่มีอยากมีนมและ
ตะกี้ดิฉันเติมไปพยางค์เดียว
ต้องไปนั่นแหละ เชิญเลยนะคะสำหรับคนยุคนี้
แหม วันนี้เป็นวันที่ปลาบปลื้มนะคะที่นางนางครบเครื่องจริงนะคะร้องเพลง เป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้พอดีที่สุดในความรู้สึกของดิฉันขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่กิมขอบคุณค่ะ
ร้องได้ตั้งแต่เพลงจิกกัดผู้ชายไปยันเพลงธรรมะให้ปลง
ค่ะ
เออแล้วมีเพลงหนึ่งซึ่งตอนตอนซ้อมดิฉันจะน้ำตาจะไหลอะแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าดิฉันตอนถ้าเกิดพี่จะตายนี่อย่ามาเปิดแบบสัมมานุสติอะไรให้ฟังนะ ขอให้น้อง เอาเอาเพลงเนี้ยมาเปิดให้พี่ฟัง
อืม
พี่จะแบบตายตาหลับมาก คือเป็นเพลงที่เพราะมากดิฉันเคยคิดเสมอว่าเพลงเนี้ยมันจะต้องว่าด้วยเรื่องของอะไรที่สูงมากๆเป็นพระเจ้าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอปานธนพรร้องสิ่งที่เข้าปากนางออกมาเหมือนกลีบดอกบัวร่วงออกจากปากนางไม่เชื่อลองฟังดูฝากปานธนพรด้วยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่กิม ก็